อยู่ชัยภูมินะคะ เมื่อกี้พี่สาวเขาที่ซื้อมะม่วงจะกลับบ้านไปชัยภูมิเมื่อกี้ บ้านเขาอยู่ชัยภูมิ ตอนนี้เขากำลังทำผมให้ลูกค้าอยู่ เขามีลูกค้าอยู่ ยายก็เลยไม่อยากเข้าไป
มันขึ้นเลย
ลูกค้าเต็มร้านอยู่ตอนนี้นะคะ ยายก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวยายไปเดินเล่นตลาดก่อน
ถ้ามันเย็นนะ มันเป็นเหมือน
เขาจะพายายไปไหนไม่รู้
ลอยคน แล้วก็แป้งถุงละ
ห่อนหลายหลายด้วย FC เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยเด้อ
เอาผักด้วยไหม
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ
เอารวมมันก็ได้ไม่เป็นไรรวม โอ้เนี่ยที่ร้านเนี่ยจะตำ
เดี๋ยวสิพากินขนมครกเด้อ รอมันสุกก่อนอันนี้ไส้ผักชอบกินไส้ผัก อุ้ยสวยออกมาเลยเห็นไหม ทำสีด้วยเหรอโอ้ยทำตั้งหลายสีสวยจัง
สีเดียวลูกไม่จับ
สีเดียวโลกไม่จำไหนขอข้างหลังหน่อย FC นี่ลูกค้าขอโทษนะ นี่มีสองสีนะคะสามสีก็แกบอกว่าโลกสีเดียวโลกไม่จำ <laughs> มีเขียวหัวเป็ดแล้วก็สีแดงสีชมพู <laughs> เพราะว่ารู้จักกันอยู่แล้วกับลูกค้า เพราะว่ายายอยู่ตรงนี้ก็10 กว่าปีนะคะ รู้จักกันแทบหมดทุกคน ส่วนมากแต่ก่อนยายจะเป็นคนทำเขาจะไม่ได้ทำเขาจะทำคิ้วอย่างเดียว
เป็นไรอ่ะ
สวัสดี FC ทุกคนค่ะ ยายไปเดินมาแล้วจะเหงื่อไหลใครย้อนแล้วเข้าไปข้างในก็แอร์เย็นฉ่ำตามแล้วละปอปอ นี่ละบอกจะกินยัง เพิ่นถึงเมื่อบานตัว ได้ เพิ่นสิไปชัยภูมิ เอื้อยเจ้า เออ เพิ่นไปมื้ออื่นเพิ่นมาเพิ่นซื้อบอกม่วงซื้อหยังเยอะแยะเลย
ไปมื้ออื่น
กันนั่นเด้เพิ่นซื้อของเต็มอยู่นั่นน่ะ
ไปมื้ออื่นนะเขาไปซื้อของ
นี่เพิ่นสิไปมื้ออื่นเพิ่นบอกกับพวกลูกค้าแล้วไปมื้ออื่นเพิ่นบอกแล้วเพิ่นซื้อของเยอะแยะเลย ใครอยากกินอะไรบอกเด้อ สิพาไปกิน โอ้ยเดี๋ยวจะไปซื้ออันนั้นมากินดีกว่า แกงไอ้นั่นน่ะแกงเทโพน่ะอร่อย กับผัดเผ็ดปลาดุก ผัดปูผงกะหรี่ โอ้ย ง่วงนอนเด้บัดทีนี้ ร้านอาหารเยอะมาก FC ตอนนี้เขายังตั้งไม่ครบนะ เพราะว่ามันยังแต่วันอยู่นะคะ เขายังมาไม่ครบ ใครอยากกินก็มาได้จ้ะ นี่กินแค่ไก่ทอดเจ้านี้ก็อร่อยแล้วนะคะ กลิ่นหอมแล้วก็ไก่ต้มน้ำปลาเจ้านี้ โอ้ คือได้ของหลายแท้ ขอบคุณนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ มา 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 อร่อยเด้อ ผู้ใดสิกินก็มา มา ตอนนี้โทรศัพท์ร้อนมากนะ FC ร้อนจนแบบยังไงล่ะ ร้อนจนมือมันโดนไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ คุณบัวทิพย์สวัสดีค่ะนะคะ โทรศัพท์ร้อนมาก สงสัยจะได้ลงไลฟ์แล้วค่ะ ร้อนมากๆ เลย FC เอาอีก 26 ไลค์ ยายจะลงไลฟ์แล้ว ขอ 26 ไลค์ค่ะ โทรศัพท์คือฮ้อนแฮงแท้เนาะแม่ข่อย ขออีก 24 ไลค์จ้า กดรัวๆ เลย โทรศัพท์มันฮ้อนแฮง